สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ฮะ อยู่ตลาดครับ โอ้วันนี้บุญใหญ่ครับ เราจะ ซื้อของครับทุกคน ทำสุกี้สองร้อยชุด ขอบคุณพี่นาลีเยอรมันนะครับ ที่อุดหนุนสุกี้สองร้อยชุดให้ตูนเป็นสะพานบุญให้นะครับ แต่ว่าเราจะเอาเป็น แต่เราจะเป็นเป็นแปรรูปครับ เราจะทำเป็นสุกี้แห้งนะครับ แจกครับสองร้อยชุด อ่ะเราจะมาซื้อวัตถุดิบกันนะครับผม ไปตลาดกันมาแล้วครับ แล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบทุกคน เตรียมวัตถุดิบ เราก็จะหั่นผักไว้บางส่วนครับ เพราะว่าเรามีตะกร้าแค่นี้ ออเดอร์สองร้อยชุดขอบคุณพี่นาลีมากๆครับขอบคุณขอให้พี่เจริญเจริญนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูขออนุโมทนาบุญนำกันนะครับ ขอบคุณโอ้ใจดีใจมากๆครับ ให้ตูนเป็นสะพานบุญอีกแล้ว บุญจะส่งให้เราสุขใจ นี่ครับ ผัก บางส่วน เตรียมไว้ อันนี้ตูนจะใช้ปลาหมึกกรอบแทนปูอัดนะครับ เพราะว่าปูอัดมันจะเละครับ มันจะเละแล้วจะเปลี่ยนใช้วัตถุดิบที่ดีขึ้นฮะ ที่มันไม่ให้มันเละเพราะเราเอาไปผัดทุกคน ถ้าเกิดต้มมันโอเคอยู่ นี่เราจะไปผัดเราใช้ปลาหมึกกรอบกับลูกชิ้นปลาเราครับ นี่ก็ตอกไข่ วุ้นเส้นเราปกติตูนจะใช้วุ้นเส้นไอ้นี่วุ้นเส้นแบบถุงใช่ปะแบบที่เขากินในหมูกระทะอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาผัดนี่เราจะเปลี่ยนวุ้นเส้นครับเอาเป็นวุ้นเส้นแห้งแล้วเอามาแช่ครับ มันจะเหนียวนุ่มมันจะไม่เละทุกคน นี่ฮะหมูของเราหมูอย่างดีครับ หมูสไลด์อย่างดีหมูหมูสันนอกสไลด์อย่างดีครับ นี่ รอให้มัน หายแข็งก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ขั้นตอนเตรียมกล่องครับนี่เอา พลาสติกรองด้วย กล่องเราแถวละร้อยแถวร้อยกล่องสองแถวสองร้อยกล่องครับ ครบเดะโชะเป๊ะ นะเราจะผัดนะครับทีนี้ ใส่น้ำมันไปน้ำมันอย่างดีใส่ไปครับ ผัดหลายกระทะเลยแหละทุกคน อยู่ยืมกระทะพี่มาครับ ตะหลิวอยู่ใส่ อืม นี่ครับ น้ำจิ้มเราครับ สูตรเด็ดนะครับ น้ำจิ้มสูตรโบราณ แบบนี้ใส่ไปเลย โอเค สามสิบฟองครับหม้อนี้ครับไข่ กระทะใหญ่มาก ใส่หมูสไลด์เราลงไปครับ อันนี้ผัดให้ดู นิดหน่อยทุกคน เราจะเร่งเครื่องนะครับ
ว่า
ไข่
เร่งเครื่องกระทะมันนี่ เด็ดแล้วตรงนี้
เราปรุงรสครับ
เออเลยเลยไม่ต้องที่หลังเพราะมันเยอะ
อืมใส่ไปเลยข้นๆแซ่บๆ หมูกรอบลงลงไปใส่แทนปูอัด มันจะได้ไม่เละ ไปเลยสิ่งดีๆเต็มกล่อง อืม ชิ้นครับ
ใช่
ไปผักลงไป ผักสดๆ ผักเราสดมาก อืม ถ้าเกิดเรามีกระทะแบบใหญ่ๆมากๆเลยดีเลยเนาะ นี่เดี๋ยวยืมพี่ได้ใหญ่ๆเท่านี้ครับ ผัดให้ผักบุ้งหลุบลงไปก่อน อืม อืมผักกาดขาวลงไป เฮ้ คุณรู้สึกว่ากระทะเราใช้ผักไปอะไรๆวัตถุดิบเราไปแบบแน่นมากครับ
ให้อิ่มๆเลย
อืม
มันก็เหี่ยวแป๊บเดียว
แต่ไปจุกๆ เราโรยน้ำสต๊อกลงไปครับไหน เส้นลงไปครับวุ้นเส้นเหนียวนุ่มของเรา
เหนียวมากอันนี้
วุ้นเส้นอย่างดี
เนี่ย
อันนี้ครับ ราดน้ำจิ้มของเราเลยครับปื้ยข้นๆเลย อื
ชีสเอง
ม นี่แล้วก็ให้น้ำมันผัดให้แห้งจักหน่อยทุกคน อือหือแซ่บ สุกี้แห้งของเราครับ โอ้แล้วเราจะให้มันแห้งคลุก ปึ๊บไปเรื่อยๆครับอืมโรยขึ้นช่ายเลยครับใส่ขึ้นช่ายเพิ่มความหอมครบสูตรสุกี้ของเราครับ เอาคนเลยจ้ะ ครับทำแล้วแพ็คแพ็คทุกคนทยอยมาเรียงเรื่อยๆครับหัวหมุนครับทำสองคนโอ้มีความสุขมากๆครับ เรียงเรื่อยๆครับ นี่ครับ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเตง
มันเจ็ดสิบกว่าค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอีกเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปรับพี่วุ้นครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ไปรับพี่วุ้นไป ทำบัตรประชาชนก่อนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเพราะว่าจะไปต่างอำเภอพอดีรีบเอาไปแจกฝั่งนู้นก่อนด้วยเลยจะได้กระจายกระจายไปครับเดี๋ยวกลับมาผัดอีกเหลืออีกสามสิบเนาะประมาณ
ประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบกล่องเนาะโอเคครับป้าย มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็จะไปทำบัตรประชาชน เออ โอเค ได้สองคนทำบัตรประชาชน พี่แบนอะไรก็มาด้วยอ่ะ เออ ไปแล้วพี่วุ้นไปถ่ายบัตรประชาชนแล้ว อ๋อหลวงพี่วุ้นแล้วเอาไปให้คนกวาดขยะหน่อยที่รัก เขาใช้แรงงานเนี่ยให้เขาสักสองคนแล้วน้องแพรวชุดนอนมาเลยครับผมได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะทุกคน มาแจกฟรีครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพี่นาลี พี่นาลีเยอรมันนะครับผม
น่าจะ
ใช้แรงงานเยอะๆให้ไปคนละสองกล่องเลยครับ จะได้กินอิ่มๆ แล้วถือไปให้เพื่อนเขาด้วย เสียงก็จะอีแอดอีแอดนะคะ
ได้เห็นไหมเนี่ย
ลุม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  วันนี้เรามาไกลมากครับมาอำเภอพนานิคมครับ มาแจกต่างอำเภอเลยครับ หลวงพ่อ โอ้นี่นี่ แจกครับแจก น้องแพรก็ยังอยู่ชุดนอนอยู่ทุกคนแต่ก็ออกมากันเลยครับหัวหมุนหัวฟู โอ้มีความสุขครับ สนุกมีความสุขอิ่มบุญอิ่มใจ เดือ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  ระวังรถนะคะ นี่ ฝากคุณป้าคนนี้ไว้ให้เลย นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตูนอาจจะไม่ได้ลงไปทุกคนตูนต้องอยู่ในรถก่อนเพราะคอยขยับรถครับ นี่ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ แพ้วระวังรถนะครับ เขาคิดว่าเรามาขายเหรอ
เขาคิดว่ามีมีคนสั่งแล้วเราก็เอามาส่งอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อแจกฟรีนะครับโอ้ ยิ้มเลยมีความสุขครับ ให้คุณยายด้วยยายอยู่กับตาสองคน ใช่ไหมครับโอ้ <laughs> เอาให้ยายด้วยกล่องนึงยายน่ะ เมื่อกี้เห็นขับผ่านแล้วเขากินกันเลยเนาะตัวเองเนาะ เออมีความสุขถ่ายไม่ทันทุกคนถ่ายได้เท่าที่ถ่ายได้ถ่ายไม่ทันครับ นี่ค่ะ โอ้ นี่เขากินกันนี่ เห็นไหมโอ้ยกซนเลย โอ้ ยกซนเลยครับเมื่อกี้คุณลุงคนนั้นเห็นไหมทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะ อร่อยจะจัดฟาดบึ้มอยู่แล้วครับสุกี้ตูนบ้านนาไม่ว่าจะเป็นแห้งหรือจะเป็นต้ม <laughs> นี่ครับ ไปไปไป แจกต่อ สุกี้แห้งครับ ตาเอ ตาเอ น่ารัก ยิ้มหวานนะคะ <laughs> ยิ้มหวานนะคะ ขอบคุณครับตาเอ พี่เขาบอกว่ามีคนงานสี่คน นี่ครับพี่เขาก่อสร้างกันอยู่ข้างบนครับฝากให้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมกินให้อร่อยนะครับบาย นี่ฮะ ไม่ แจกครับแจกทุกคนนู่นนู่น คนขายลอตเตอรี่เดินมาก็แจกไปเลยครับนี่ค่ะเขาได้แบบไม่ต้องไปเอาเงินไปซื้อข้าว นี่โอ้โหดีใจกันใหญ่ครับ เขาซื้อน้ำมาเนี่ยนี่ อ่า เดินเหนื่อยๆพี่เขาว่าอะไร ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับเช่นกันครับ กี้ไปกินครับแจกฟรี
แจกฟรีบ่ค่ะ
จ้าไปกินจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ จ้า ค่ะ ให้จักห่อนี่
ไปเช่นกันครับ <laughs> ฟรีครับผม
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะ
อ่าแจกฟรีครับครับ ของยายอ้าวของหลานถุงหนึ่งครับ
ขอบคุณครับครับผมก่อนลูก
ครับ ขอบคุณครับก่อน
ครับก่อน ครับผมก่อน
อ่ะ อ่า มาแล้วพี่วุ้น ได้แจกให้คนที่นั่งรอทำทำบัตรด้วยทุกคนเขาหิวข้าวกันเนาะติดเที่ยงพอดีเขาได้กินพอดีเลยครับ แต่ข้างในไม่ได้ถ่าย เออ อิ่มบุญอิ่มท้องกันนำกันติดเที่ยงพอดีก็พอดี เขาหิวกันพอดี นะครับเออดีนะทำบัตรประชาชนเนาะ <laughs> อ่านี่ครับแจก
สวยเด้อ
แจกครับแจกเนี่ยคนทำงานหนักๆนี่ ได้กินข้าวเที่ยงพอดี โอ้อิ่มบุญอิ่มบุญอิ่มบุญ ทุกคน ขอบคุณพี่นาลีอีกครั้งนะคะพี่พี่นาลีก็ ทำบุญให้พ่อพี่พี่นาลีด้วยครับผมบุญส่วนนี้ก็ส่งให้พ่อพี่นาลีได้ไปมี ชีวิตที่ดีบนสวรรค์นะครับเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้บุญนะคะผมได้บุญ
ยังไง ยังไงตาตากำลังข้ามอ่ะ เดี๋ยวให้ตา อีกคน อีกคนกำลังมาไง
อันนี้เรามาไกลทุกคนมานอกพื้นที่
จ้า
ไปแล้วได้กับข้าวไปกินแรงแล้ว
อืม
ได้กินเที่ยง
กินเที่ยงนี่นะจะยายแล้วข้างมองเบิ่งอยู่นะ
กินเที่ยงกินเที่ยง ขี่รถแจกเลยครับ เออเจอใครจะจอดเลยอากาศร้อน
บอกแกหน่อยบอก ฮะเสร็จแล้ว
ๆฮะ ให้พรสาธุ
ดีมีแฮงมากับยายสองคนจ้ะจ้าจ้าจ้า
อ๋อ โอเคขอครับได้ครับเอากินให้อิ่มเลยครับ
โอ้จ้าจ้า เออ
อ๋อ
มันมาขอข้าวอันนี้เอาไว้มา
เหรอ เอาหวานมาขอข้าวโอ
อืม้
เขาขอเพิ่มครับพี่ก็ขอเพิ่มครับ
ขอให้ยายได้ยายอยู่ฝั่งทางนู้น
ขอให้ยายโอเคครับ
ยายอยู่ฝั่งทางนู้น
มามามากับยายสองคน
คนทุกคนยากกว่าเราก็มีเยอะครับ
มีเยอะมาก
นี่เขาคนเมื่อกี้เขาเอาหวายมาแลกข้าวนะทุกคนมาจากภูพานพุ่นใช่ไหมพี่เบน
จ้าจ้า
นี่ฮะโอ้เขาดีใจเขาได้ของไปกินเนี่ยแหละครับ ทุกคน ทำการทำบุญนี่เลยอย่าเลือกคน ทำด้วยใจ เราให้ไปเลยครับเขาอยากได้ของเราเขากินเนาะนะพี่เบนเนาะ
โอ้ยเขาก็กินเนาะเขายิ่งมาหาขอข้าวเนาะเอาหวายมาแลกมาซื้อหวายอีก
เออ ใช่
เพื่อจะได้ข้าว
เออยอดครับ นี่ครับแจกไปบางส่วนแล้วโอ้ทุกคนสุดยอดครับ สนุกมากครับ อันนี้มาเอาเพิ่มทุกคนเราจะไปอีกที่หนึ่งขับไปแจกไป ขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญนำกันครับผมถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างเหมือนเดิมทุกคนบางทีก็ไม่ทันได้จับกล้อง ใส่ถุงมาด้วยครับ นี่มาเอาเพิ่ม ทุกคนดีใจเหมือนครับที่ว่าได้ของแจกอนุโมทนาบุญสาธุครับผมทุกคน ยาวไปยาวไป ที่ห้องครบสองร้อยชุดทุกคน เฮ้ยใส่เดี๋ยวไปซื้อตะเกียบเพิ่มครับตะเกียบหมด นี่ฮะแล้วก็ไอ้ที่ยังไม่ใส่ถุงอยู่ข้างหลังอีกเพียบเลยนะครับผม ยังไม่ใส่ถุงอยู่ข้างล่างอีกเพียบเลยนี่โหทุกคนอนุโมทนาบุญครับจะไม่มีคำไหนพูดนอกจากคำนี้แหละครับ นะครับเนาะทุกคน รอบสองเต็มของเสร็จแล้วออกมาครับ เข้าไปไปเจอนี่ไปหมู่บ้านในป่าครับทุกคน ไปหมู่บ้านในป่า มากับพี่วุ้นด้วยพี่วุ้นก็มาด้วยถ่ายประชาชนเสร็จแล้วก็มาด้วย แล้วเข้าไปลึกๆเลย อากาศร้อนมากแดดร้อนมากทุกคน ร้อนจนเทียนละลาย ร้อนจริงๆร้อนจังครับ ไปไป ลึกๆ สนุกสนุกครับ นี่นี่นี่เอาให้นี่นี่รถจอดอยู่เดียวที่รัก นี่นี่นี่ โอเคโอ้ยางแตกอยู่ครับทุกคน ยางแตก
ยังเอาเอาในกล่องเลยไป
สุกี้มาแจกครับโอ้รถยางแตก อ่ะ เห็นลุงเขาคีบไอ้ตะปูออกมาอยู่ สู้กันไปครับ ตูนเคยเติมน้ำมันหมดเข็นไปกิโลกิโล จริงๆ หลักสิบล้อต้องรอสิบโมง ทุ่งนาแดนนี้นั้นมีความหมายหรือเพียงสิ่งโซนสาบควาย
พี่วุ้นน้องใคร
เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าเพลงนี้มันต้องเข้าแล้วอะครับทุกคนเห็นควายเห็นวัวเห็นวัวเห็นควายอะฮะ
พี่วุ้นขำแย่
เออ วันนี้ไม่ได้แว้นเนื่องจากแว้นไม่ได้ครับต้องใส่รถมาเพราะเยอะ สองร้อยกล่องโอ้โห ปวดจัดฟัดบึ้มครับ มีความสุขมากครับ ถึงตั้งแต่ตีห้าครับ ความมันอยู่บ้านนี่ไงคุณยายนี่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  สุกี้มาแจกครับกินเยอะๆนะครับฝากคุณตาด้วย ยายบอกข้างในมีอีกไปเรียกก่อนไปเรียกก่อน <laughs> ขอขออีกสองครับ ได้เลยครับ มายายบอกข้างในมีอีกสี่คนได้เลยครับว่าได้เลยดีใจครับผม
หลับหลับ
รับรับรับเอาโอเคครับคุณยายบอกไปให้ลุงด้วยโอ้ หลับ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  คุณไหนยายดีใจนะโอ้ยน่ารักคุณนาน <laughs> ดีใจเนาะที่รักเนาะ
ดีใจมาก
หมู่บ้านนี้อยู่ลึกมากทุกคนลึกมากลึกจากในตัวตลาดเยอะเลย
เด็ก
นี่จะเอาให้คุณลุงเนี่ยครับแจกฟรีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ <laughs> สุกี้มาแจกฟรีครับ นี่ไงให้ถึงบ้านเลย นี่เห็นไหมเห็นรอยยิ้มไหมทุกคน อาจจะบังๆหน่อยเพราะตูนไม่ได้ลง เห็นไหมเห็นไหม ไล่แจกไป มาได้ไกลกว่าเดิมลึกกว่าเดิม มีความสุขทุกคนมีความสุขหมดเลยที่เขาได้รับสิ่งของอ่ะ
ใช่เด็กน้อยที่รัก
ไหนไหนนี่ไงเนี่ยใช่เด็กน้อยไปให้นั่นนะที่รัก
อ๋อเด็กน้อยเด็กน้อยที่รักเด็กน้อย
ส่วนมากเขาก็ขอเผื่อคนในครอบครัวคนที่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ครับให้ทุกคน นี่ เข้าถึงบ้านฮะ นี่มีหลานด้วยมีหลานน้อยด้วยทุกคน นี่ ดีใจครับดีใจนะแพรวรักเด็กรักเด็ก เดี๋ยวพักกับชัยภูมินะครับ เดินทางแล้วครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้มะรืนนี้ว่าไป <laughs> เต้ระวังหมากัดนะเดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า <laughs> คนนี้ก็ยิ้มอย่างเดียวเออหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนนั้นเข้าไป หนึ่งเขาเดินมาอีกนะครับ หนึ่งเขาเดินมาเอาอีกขออีกได้ได้ได้ไหมนี่ทุกคนนี่
ที่รักที่รักยกมาแจกให้หน่อย
มาเอาเลยครับไม่พอมาเอาเลยครับ ใครอยากได้ได้เลยเยอะแยะเลย มาไปเลยครับไว้เผื่อเพื่อนบ้านเลยครับครับ เลยครับ ปรุงเพิ่มเอาถ้าเกิดเราไม่จัดปรุงเพิ่มดีใจดีใจมีคนอยากได้สุกี้ทั้งนั้นเลย เอาเลยครับไม่งกครับอ่าอ่าอ่าบายโอเค เอาให้เพื่อนกินโอเคครับผมไปเลย อร่อยไหมครับ อร่อยแซ่บ <laughs> กินเลยเห็นไหม อ่าขอบคุณครับยินดีครับผมขอบคุณพี่นาลีนะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ทุกคน เออแถวไปทางตรงนั้นอีกนะหนึ่ง น่ารัก โอเค นี่แหละครับการให้มันโคตรมีความสุขสุขทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ จริงๆ เดี๋ยวข้างนอก ขอบคุณครับ อะไรนะที่รัก
เขาดีใจมากๆเลยอ่ะ
คนดีเขาดีใจมากเลยที่เราไปแจกอะครับ
ใช่ ใช่ไหมเขาพี่เมา
นี่ไงให้เด็กเรียนแจกให้เด็กนักเรียนด้วยนี่ นี่ นี่ค่ะ แจกให้นักเรียนให้เด็กนักเรียนด้วย นี่ มาไปกินเลยเด็กๆ <laughs> เอามาแจกฟรีครับ อ่าไม่ได้มาหาเสียงนะครับ <laughs> อ่าแบ่งกันกินครับ <laughs> โอเค อยู่กันหลายคนมากๆเลยหลายคนเลย หลายคนมากครับ นี่ก่อสร้างครับก่อสร้าง นี่ฮะ ขอบคุณใหญ่ครับ อยู่หลายคนคุณป้าเขาบอกว่าอยู่หลายคน สิบกว่าคนเขาว่า คุณยายเอาสุกี้มาแจกจ้า นั่งหงอยเหงาอยู่คนเดียวเลยนะ กินข้าวแล้วบอ <laughs> เนี่ย เนี่ย <laughs> นี่ฮะเห็นไหม โอ้ย ได้รับพรครับ อนุโมทนาสาธุคุณยายยิ้มใหญ่เลย เดี๋ยวให้อีกสอง ยายยิ้มยายยิ้ม ว้าว อุ้ยยายน้ำตาไหลเลยทุกคน เมื่อกี้หนึ่งยายเช็ดน้ำตานี่ ยายดีใจน้ำตาไหลเลยครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อยายเด้ออายุบันขวัญยืนยิ่งยืนนานครับ ทอผ้าอยู่ เบอร์ไหน ดูหัวเราะเขาถามเบอร์ไหน ระวังหมากัดนะแพลว เดินเข้าไป มาแจกฟรีครับ อ่าโว้เพียบเลย <laughs> อ่ะ
เอารวยๆค่ะ
โอ้ยัง เก็บตังก่อนเดี๋ยวค่อยปล
นึกว่าไปทำแลู้ว
กทำอ่า
ให้รวยๆนะคะ
รวยๆ สาธุครับ มีผู้ใหญ่ใจดีเขาให้มาจะแจกครับ
ค่ะ อ๋อ ถมพอหรือยังดินนะ
พอแล้ว
พอแล้ว
ครับ
กี่รถนะ
หกสิบ
โอ้
อืม
ดิน
ทุกคน จบแล้วโอ้คนเขามองเพียบเลย กินให้อร่อยนะครับ
โอ๊ย
<laughs> สภาพตื่นตั้งแต่ตีห้าทุกคนเพิ่งเสร็จตอน
ค่ะ โอ้
บ่ายสามบ่ายสามโมงเย็นเสร็จแล้วครับบ่ายสามโมงสามโมงครึ่งโอเค ทุกคนแค่คลิปนี้ไว้สำนี้ครับ
ค่ะ
อิ่มบุญอิ่มใจไปพี่วุ้นมาอิ่มบุญด้วย
แบบผมเพิง พี่วุ้นนะ
อ่า โอเคครับ คลิปนี้ไว้สำนี้
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับขอบคุณพี่นาลีนะครับผมเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ทุกๆคนไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
กลับไปจะไปอาบน้ำแล้วนอน
ใช่ นี่ค่ะ